สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักผ้าทอสุโขทัยกันนะคะ ผ้าทอสุโขทัยเป็นงานทอมือที่ใช้ระยะเวลา พอสมควรนะคะ เพราะว่า งานทอมือแค่พุ่งกระสวยไปมากับงานที่เป็นงานขนเม่นก็คือจาก ปลายขนเม่น ควักเส้นด้ายขึ้นลงเพื่อจะให้เป็นลายตีนจกนะคะ มีลายโบราณของเอกลักษณ์ของสุโขทัยนะคะ ผ้าทอนี้เราจะ มีเยอะที่สุดที่อำเภอศรีสัชนาลัยนะคะ อยู่ที่บ้านหาดเสี้ยวนะคะ บ้านหาดเสี้ยวเป็นตำบลหนึ่งในอำเภอศรีสัชนาลัยนะคะ เราจะมาทำความรู้จัก ซิ่นเกี๊ยะกันก่อนนะคะ ซิ่นเกี๊ยะ ก็คือ ซิ่นที่ใช้ ปลายขนเม่น ควักซิ่นด้ายขึ้นลงนะคะ เพื่อจะให้เป็นลายดอกเป็นลายตีนจกโบราณนะคะ ใช้ระยะเวลาทำต่อผืนเนี่ยเป็นเดือน นะคะ เราเริ่มจาก เราทำเชิงด้านล่างเชิงตีนจกก่อนนะคะ แล้วเรามาทำตัวซิ่นนะคะ ในการทำเหมือนกันนะคะ แต่เป็นเชิงกับตัวซิ่นแล้วเราทำเสร็จแล้วเราถึงเอามาต่อเป็นซิ่นเกี๊ยะนะคะ เหมือนการทำซิ่นตีนจกทั้งผืนนะคะ ในการทำซิ่นเกี๊ยะนะคะ เพราะฉะนั้นผืนหนึ่งเนี่ยใช้ระยะเวลานานมาก แต่ละผืนจะไม่เหมือนกันนะคะ อาจจะมีลายดอกที่เหมือนกัน มีสีที่เหมือนกันนะคะ แต่บางทีบางอย่างเครื่องตกแต่ง ที่เป็นงานพวก เครื่องประกอบลายตีนจก เป็นงานมือทั้งสิ้นนะคะ อาจจะดัดแปลง ลายนกลายอะไรเนี่ยค่ะ จากเส้นด้ายขึ้นลงเนี่ยเราอาจจะ เป็นนก5ขา เป็นนก3ขานะคะ ขึ้นอยู่กับคนทำว่าจะทำแบบไหนนะคะ แล้วการใช้เส้นด้ายกับเส้นไหมก็ต่างกัน นะคะ งานที่เป็นเส้นไหมก็จะมีราคาแพง แต่งานที่ออกมาก็จะมีความเงาอลังการ หรูดูดีนะคะ เป็นงานซิ่นเกี๊ยะนะคะ ซิ่นเกี๊ยะเป็นที่นิยมของจังหวัดสุโขทัยนะคะ เป็นที่รู้จักกันทั่วๆไปนะคะ สาวใดได้นุ่งสวมใส่ซิ่นเกี๊ยะก็จะมีความภูมิใจนะคะ เพราะว่าผืนหนึ่งเนี่ยใช้เวลานานนับเดือนเชียวค่ะ ต่อมาก็จะเป็นซิ่นผ้ามุกนะคะ ซิ่นผ้ามุกเป็นที่รู้จักกันทั่วๆไปนะคะ คือ ตัวซิ่น เป็นลูกกลมๆคล้ายๆไข่มุกนะคะ เราจะนิยมเรียกว่าซิ่นมุกนะคะ ซิ่นมุกก็จะมีลายต่างๆนะคะ เป็นมุกขาเปีย เป็นมุกขาเป็นมุกชะไม้ นะคะ แต่ก็จะเรียกกันรวมๆว่าผ้ามุกนะคะ ผ้ามุกนี่ก็จะเอามาต่อกับเชิงตีนจกนะคะ อาจจะเป็นไหม อาจจะเป็นฝ้ายนะคะ ขึ้นอยู่กับ งานชิ้นนั้นๆที่เรา จะทอนะคะ แต่เอกลักษณ์ก็คือเราทอเป็นดอก ยกมุกสุโขทัยนะคะ ลายก็จะเป็นลายยกมุกนะคะ ก็จะมี ลาย2ดอกบ้าง ดอกเดียวบ้าง แต่รวมๆแล้วเราเรียกว่าผ้ามุกนะคะ จะมีเส้นยืน จะมีเส้น ยกดอกนะคะ แล้วก็เส้นที่ทอนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถจะใช้เส้นด้ายหลายสีในการยืน แล้วก็ในการยกดอกนะคะ ลายที่ออกมาสีที่ออกมาก็อาจจะไม่ได้สี ที่ ชัดเจนมากนัก เพราะว่าเราอาจจะเอาลายดอกยกดอกอีกสีหนึ่ง ทออีกสีหนึ่ง แล้วก็ยืนพื้นอีกสีหนึ่ง เราจะดัดแปลงนะคะ หรือบางทีเราก็อาจจะมาใช้เส้นไหมทอ ใช้เส้นด้าย ยืนพื้นนะคะ แต่การยกดอกหรือเอกลักษณ์ต่างๆ ก็ยังคงเป็นผ้ามุกนะคะ ผ้ามุกสุโขทัยเป็นที่นิยมกันมาตั้งนาน สามารถที่จะเอามาตัดเป็นเสื้อ เอามาทำเป็น ถุงสำเร็จนะคะ ใน ปัจจุบันเราพัฒนาเอามาผสมผสานกับเส้นไหมแท้นะคะ โดยการยืนเส้นฝ้าย ยกดอกเป็นลูกมุกนะคะ ลูกกลมๆเป็นผ้ามุก แต่การทอเราเอาเส้นไหมแท้มาทอนะคะ ความเงาก็จะเกิดขึ้นมา แล้วเส้นด้าย ผสมกับเส้นไหม แล้วก็สีสันหลายๆสีที่ออกมา ก็จะเป็นเสน่ห์ของผ้ามุกนะคะ จะออกมาสีสันต่างกัน จะบอกชัดเจนไม่ได้ว่าผ้ามุกผืนนี้สีอะไรนะคะ มีเสน่ห์นะคะ ต่อไปจะเป็นซิ่นปั่นไกหรือซิ่นเข็น เป็นซิ่นเข็นหาดเสี้ยวโบราณนะคะ คือการใช้เส้นด้ายสองสีมาบิดรวมกันนะคะ โดยการยืนพื้น แล้ว จึงใช้เส้นด้าย อีกสีหนึ่งทอนะคะ เพราะฉะนั้นเนื้อผ้าที่ได้ ก็จะมีเป็นลายประมาณลายหินอ่อนอะไรประมาณนี้เป็นด้วยเนื้อผ้านะ ต่างกับผ้ามุกนะคะ แล้วก็จะต่อเชิง เป็นเชิงตีนจกทอยกดอกนะคะ ไอ้ที่เห็นในรูปนี้คือการยกดอก เป็นไหมนะคะ จะมีเสน่ห์จะเป็นเอกลักษณ์ของหาดเสี้ยวนะคะ เป็นซิ่นเข็นนะคะ หรือซิ่นปั่นไกที่เรียกกันทั่วไปนะคะ เป็นการบิดเส้นด้ายค่ะ สีสันที่ออกมาก็จะแตกต่างนะคะ เนื้อผ้าที่ออกมาก็จะเป็นแบบเหมือน หินอ่อน ลายหินอ่อน เพราะว่า เวลาเราทอ เวลาเราขึงเส้นด้าย ก็ใช้เส้นด้าย2สีสลับกัน ให้บิดเป็นสี ให้เป็นเส้นเดียวค่ะ เวลาทอ เวลา ผ้าที่ได้ออกมา ก็จะได้แตกต่างกับผ้าอื่นๆนะคะ เป็นเสน่ห์ของซิ่นเข็นหาดเสี้ยวนะคะ ปัจจุบัน นิยมเอามาต่อกับเชิงจก เป็นเชิงตีนจกยกดอกนะคะ ที่เห็นในรูปก็เป็นเชิงไหมนะคะ ใช้เส้นไหม2สีเป็นต่อเป็นเชิงนะคะ จะมีความเงางาม ของเชิงแล้วก็ตัวซิ่นนะคะ มีความเป็นเอกลักษณ์ของหาดเสี้ยวนะคะ ทอมือทั้งผืนเลยนะคะ ระยะเวลาการทอเราไม่สามารถจะทำออเดอร์ที่ได้เป็นร้อยๆผืน นะคะ อันนี้ก็จะเป็นซิ่นเข็นครามนะคะ เหมือนกับซิ่นเข็นหาดเสี้ยวนะคะ แต่เราใช้เส้นด้ายครามนะคะ เส้นด้ายเป็นเส้นด้ายเป็นฝ้าย 100% นะคะ เป็นคัตตอน 100% สีที่เห็นก็จะมีเป็นสีครามนะคะ จะเป็นสีออกน้ำเงินครามๆ เราจะใช้แค่2สีนะคะ เป็นซิ่นเข็นครามนะคะ เชิงตีนจกก็จะเป็นเชิงยก ตัวซิ่นก็จะเป็น เด่นได้ชัดเจนนะคะ ว่าเป็นลายเข็นนะคะ อันนี้คือเอกลักษณ์ของหาดเสี้ยวนะคะ ใช้ระยะเวลาในการทอ การทอมือมันใช้เวลามาก เส้นด้ายที่ทอนี้เป็นเส้นด้ายเขาเรียกว่า ซิ่นเข็นย้อมคราม เป็นเส้นด้ายที่ เป็นแบบหนืดๆ เป็นเกลียวนะคะ เส้นฝ้ายเกลียว หรือเส้นด้ายเหมือนฝ้ายดิบอะค่ะ มันจะมีความหนืดของเส้นฝ้าย นะคะ แต่ว่าออกมาก็จะสวยเหมือนกันนะคะ เชิงก็จะเป็นเชิง ตีนจกทอยกดอกนะคะ ไม่ใช่งานขนเม่น ลายเนื้อผ้าก็จะเป็นเอกลักษณ์เป็นซิ่นเข็นหาดเสี้ยว แต่เป็นลักษณะการย้อมคราม สีสันที่ได้ก็จะมีแค่สีออกครามนะคะ อาจจะเข้มบ้างอ่อนบ้างนะคะ เข็นครามนะคะ สีที่ออกมาก็ ออกน้ำเงินขาวนะคะ จะใช้แค่2สีนะคะ สีน้ำเงิน สีครามนะคะ จะมีสีอ่อนสีเข้ม แล้วแต่ว่าช่วงนั้นเราจะขึงเส้นฝ้ายสีอะไรทอสีอะไร อย่างเช่นขึงเส้นฝ้ายครามทอสีขาว หรือทอสีครามก็จะได้ความอ่อนแก่ของสีนะคะ
นี้เป็นผ้าหมักโคลนของสุโขทัยนะคะ
ต่อไปเป็นผ้าหมักโคลนนะคะ
ผ้าโคลน
ผ้าหมักโคลนมีชื่อเสียงมากในจังหวัด
เป็นเรื่อง
สุโขทัยนะคะ
ดอกลาย
ดั้งเดิมทีเดียวเราทอผ้าขิดนะคะ
แก้ว
อันนี้เราก็เพิ่มมูลค่าโดยการเราไปเรียนรู้จากทางภาคอีสานนะคะ โดยการเอาเส้นด้ายไปหมักโคลนแล้วจึงเอามาทอ แต่เรายังนิยมการทอแบบผ้าขิดของสุโขทัยนะคะ คือการทอยกดอกแล้วเป็นลายขิดลายต่างๆนะคะ เช่น ลายดาวกระจาย ลายดอกแก้ว ลายผักแว่น ลายดอกบัว นะคะ เป็นลายพื้นนะคะ เป็นลายดอกพิกุลนะคะ จะเอา ตัว ลายนั้นมาเป็นเอกลักษณ์นะคะ เป็นผ้าหมักโคลนของสุโขทัยนะคะ เป็นกระแสนิยมมากเลยนะคะช่วงนี้ เพราะว่าผ้าหมักโคลนของสุโขทัยที่ออกมาเราจะแตกต่าง จากทางอีสานนะคะ จะเป็นผ้าขิดยกดอก งานจะทอช้าหน่อย เพราะว่าเราจะแตกต่างจากผ้ามัดหมี่หมักโคลนทางอีสานนะคะ ของเราจะเป็นเอกลักษณ์ของสุโขทัยเลยนะคะ เวลาเราทอผ้าหมักโคลนที่ได้มา บางทีเราเอามาทำเป็นเสื้อบ้าง ผ้าคลุมไหล่บ้าง หรือซิ่นบ้างนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเอามาเพิ่มมูลค่ากับอะไรบ้าง เอามาแดปมาเป็น ต่อกับ ตีนจกที่เราทออยู่ เป็นตีนจกทอยกดอกอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นซิ่นบ้างนะคะ มีความแตกต่าง ผ้าหมักโคลนที่ได้ จะเป็นงานที่เฉพาะนะคะ บางทีมันจะมีอยู่แค่ไม่กี่ผืนที่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นงานทอมือ งานทอมือเราก็จะเริ่มจาก ทอตัวซิ่น ทอเชิงตีนจกนะคะ แล้วก็เอามาต่อกับเอวซิ่นนะคะ ซิ่นที่ได้ก็จะมี3 section นะคะ ก็จะมีเอวซิ่น ตัวซิ่น แล้วก็เชิงตีนจกนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเราเลยนะคะ ทอสุโขทัย เพราะฉะนั้น ถ้าจะเน้นว่าอันไหนเป็นซิ่นหมักโคลนสุโขทัย เราก็ต้องดูช่วงรอยต่อนะคะ มีเอวซิ่น มีเชิง แล้วก็มีตัวซิ่นนะคะ อันนี้เป็น ผ้าหมักโคลนของสุโขทัยแท้ๆนะคะ แล้วจะมีความนุ่ม มีความยืดหยุ่น ใส่ไม่ร้อน ใส่เย็นสบาย มีน้ำหนัก นะคะ มีความพลิ้ว มีผ้า แบบมีความพลิ้วที่ทิ้งตัว นะคะ ใส่แล้วไม่ร้อนนะคะ อันนี้คือเอกลักษณ์ของ ผ้าหมักโคลนสุโขทัยนะคะ ด้วยความที่ผ้าหมักโคลนสุโขทัย มีความนิยมมาก จึงมีการเลียนแบบมากมายเลยนะคะ ต้องดูให้ดีนะคะ